Microsoft Edge พัฒนาไปอีกขั้น โดยการรวม Copilot เข้ากับเบราว์เซอร์โดยตรง ฟีเจอร์ AI นี้ช่วยยกระดับประสบการณ์การท่องเว็บ ให้คุณสามารถโต้ตอบกับเว็บไซต์ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่ว่าคุณจะต้องการเขียนข้อความ สรุปเนื้อหาเว็บเพจ หรือขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับงานต่างๆ ระหว่างการท่องเว็บ Copilot ใน Edge ช่วยให้การท่องเว็บของคุณสะดวกสบายยิ่งขึ้น เริ่มต้นใช้งาน Copilot ใน Edge ก่อนเริ่มใช้งานคุณต้องดาวน์โหลด Microsoft Edge Browser โดยทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ ไปที่เว็บเพจทางการของ Microsoft Edge ที่เว็บไซต์ microsoft.com/en-us/edge คลิกที่คำว่าดาวน์โหลดที่ด้านบนสุดของหน้า เพื่อไปยังหน้าดาวน์โหลด เมื่อเข้าสู่หน้าดาวน์โหลด คุณจะเห็น Microsoft Edge เวอร์ชันต่างๆ ให้เลือกเวอร์ชันที่ตรงกับระบบปฏิบัติการของคุณ คลิกปุ่มดาวน์โหลด และทำตามคำแนะนำบนหน้าจอ เพื่อติดตั้งเบราว์เซอร์ เมื่อติดตั้ง Edge แล้วคุณสามารถเข้าถึง Copilot ได้ง่ายๆ ดังนี้ ขั้นที่ 1 เปิดเบราว์เซอร์ Microsoft Edge ขั้นที่ 2 มองหาไอคอน Copilot ที่มุมขวาบนของหน้าต่างเบราว์เซอร์ ขั้นที่ 3 คลิกที่ไอคอน Copilot เพื่อเปิดใช้งานฟีเจอร์นี้ภายในเบราว์เซอร์ของคุณ Copilot ใน Edge มีฟีเจอร์ที่ช่วยยกระดับประสบการณ์การท่องเว็บมากมาย ลองมาดูบางฟีเจอร์กัน ฟีเจอร์แชทให้คุณสนทนากับ Copilot ได้อย่างเป็นธรรมชาติ ฟีเจอร์เขียนช่วยคุณร่างข้อความต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นอีเมลหรือโพสต์บนโซเชียลมีเดีย ก่อนเริ่มใช้งาน อย่าลืมเลือกรูปแบบการสนทนากับ Copilot ซึ่งมีให้เลือก 3 แบบ มาลองใช้งานแต่ละฟีเจอร์ของ Copilot ใน Edge กัน เราจะเริ่มจากฟีเจอร์แชทก่อน ลองทำตามไปพร้อมๆกันได้เลย ลองเปิดเว็บเพจที่แสดงบนหน้าจอ จากนั้นคลิกที่ไอคอน Copilot สีฟ้าและสีเขียว ที่มุมขวาบนของหน้าต่างเบราว์เซอร์ หากไม่เห็นไอคอน Copilot ใน Edge ควรตรวจสอบว่าคุณได้อัปเดต Edge เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว และลงชื่อเข้าใช้บัญชี Microsoft ของคุณแล้วหรือยัง เมื่อเปิด Copilot ใน Edge แล้วให้เลือกฟีเจอร์แชทและเลือกรูปแบบการสนทนาที่คุณต้องการ จากนั้นพิมพ์ข้อความในช่องแชทว่าสรุปหน้านี้ให้หน่อย Copilot จะสรุปเนื้อหาให้ทันที และคุณยังสามารถถามคำถามเพิ่มเติม เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ตัวอย่างเช่น คุณอาจถามว่าหน้านี้มีแหล่งข้อมูลการพัฒนาทักษะอะไรบ้าง Copilot ก็จะค้นหาข้อมูลและแสดงผลลัพธ์ให้ คราวนี้มาดูฟีเจอร์เขียนกันบ้าง สมมุติว่าคุณได้รับมอบหมายให้เข้ากะวันหยุดสุดสัปดาห์ แต่คุณไม่สามารถเข้ากะได้ และต้องการเขียนอีเมลแจ้งหัวหน้า Copilot สามารถช่วยคุณเขียนอีเมลนี้ได้ ก่อนอื่นเปิดฟีเจอร์เขียนใน Copilot ในช่องเขียนเกี่ยวกับหรือ Write About ให้ใส่คำแนะนำและบริบทของอีเมล ตัวอย่างเช่น เขียนอีเมลถึงหัวหน้าของเราชื่อเจมมี่ เพื่อแจ้งว่าเราไม่สามารถเข้ากะที่ร้านในช่วงสุดสัปดาห์นี้ได้ เนื่องจากติดภารกิจส่วนตัว จากนั้นเลือกโทนเสียงและรูปแบบของอีเมล ในกรณีที่เขียนถึงหัวหน้าตามตัวอย่างนี้ เราจะเลือกโทนเสียงแบบมืออาชีพ และเลือกรูปแบบเป็นอีเมล ส่วนความยาวของอีเมล เราจะเลือกสั้น สุดท้ายคลิกสร้างฉบับร่าง Copilot จะสร้างฉบับร่างอีเมลให้ ซึ่งคุณสามารถแก้ไข คัดลอก และส่งให้หัวหน้าได้ นอกจากนี้คุณยังสามารถใช้โหมดเขียนเพื่อช่วยเหลืองานเขียนต่างๆ ได้ เช่น การสร้างหัวข้อย่อย การเขียนโพสต์บน LinkedIn การสรุปข้อมูล หรือแม้แต่การสร้างรายงาน มาดูฟีเจอร์อื่นๆของ Copilot กันบ้าง Copilot สามารถสรุปและแปลไฟล์ PDF ใน Edge ได้ ยกตัวอย่างเช่น คู่มือชุดเครื่องมือ AI สำหรับผู้ฝึกสอน ลองทำตามไปพร้อมกันได้เลย โดยเปิดไฟล์ PDF นี้ aka.ms/aitrainer-toolkit เมื่อเปิดไฟล์ PDF แล้ว ให้คลิกปุ่ม ถาม Copilot ที่มุมซ้ายบน หาก Copilot เปิดอยู่แล้ว ให้ข้ามขั้นตอนนี้ จากนั้นคุณสามารถป้อนคำถามเกี่ยวกับไฟล์ PDF เช่น สรุป PDF นี้ให้หน่อย แล้ว Copilot จะแสดงสรุปเนื้อหาและแนะนำคำถามเพิ่มเติม เช่น เราจะเข้าถึงคู่มือชุดเครื่องมือ AI สำหรับผู้ฝึกสอนได้ยังไง เมื่อคลิกที่คำถามนี้ ระบบจะแนะนำให้คุณคลิกที่ลิงก์ดาวน์โหลดในไฟล์ PDF พร้อมแสดงรายการภาษาที่มีให้บริการสำหรับคู่มือนี้ ถัดจากปุ่มที่เขียนว่า ถาม Copilot ที่อยู่ทางด้านขวา คุณจะเห็นจุดสีดำ3จุด คลิกที่จุดนั้นเพื่อเปิดใช้งานฟีเจอร์อ่านออกเสียง เมื่อคลิกที่อ่านออกเสียง ระบบจะอ่านไฟล์ PDF ให้คุณฟังโดยอัตโนมัติ ทางด้านขวาคุณจะเห็นเมนูตัวเลือกเสียง ซึ่งคุณสามารถปรับความเร็วในการอ่าน และเลือกประเภทของเสียงได้ ฟีเจอร์แปลภาษาอยู่ด้านซ้ายของปุ่มถาม Copilot คุณสามารถแปลไฟล์ PDF เป็นภาษาต่างๆ ได้ เช่น ลองเลือกภาษาฝรั่งเศส ไฮไลท์ข้อความที่คุณต้องการแปลในไฟล์ PDF ระบบจะแปลข้อความนั้นให้โดยอัตโนมัติ นอกจากนี้คุณยังสามารถจับภาพหน้าจอใน Edge แล้วแชร์กับ Copilot เพื่อให้ Copilot อธิบายภาพได้ และเมื่อเลือกรูปแบบการสนทนาแบบสร้างสรรค์ คุณจะสามารถเข้าถึงความสามารถของ AI ขั้นสูง เช่น GPT-4 และ DALL-E 3 คลิกที่รูปแบบสร้างสรรค์เพิ่มเติม เพื่อเข้าถึงฟีเจอร์ AI ขั้นสูง จากนั้นเลือกตัวเลือกเพิ่มภาพหน้าจอ หรือ Add a Screenshot ลากเคอร์เซอร์เพื่อเลือกพื้นที่บนหน้าจอที่คุณต้องการให้ Copilot วิเคราะห์ ตัวอย่างเช่น หากคุณต้องการให้ Copilot สรุปเฉพาะส่วน มีอะไรบ้างในชุดเครื่องมือ ให้จับภาพหน้าจอของส่วนนั้น และคลิกที่ลูกศรสีเขียว เพื่อเลือกภาพที่คุณต้องการวิเคราะห์นี้ เมื่อภาพหน้าจอปรากฏใน Copilot ให้พิมพ์คำขอสำหรับการวิเคราะห์ เช่น วิเคราะห์ภาพนี้และสรุปให้ฟังหน่อยว่า ชุดเครื่องมือ AI สำหรับผู้ฝึกสอนมีอะไรบ้าง โดยสรุปเป็น 2 ประโยค จากนั้น Copilot จะสรุปหน้าจอเป็น 2 ประโยคตามที่คุณต้องการ Copilot ยังสามารถแปลงข้อความเป็นคำพูด และแปลงคำพูดเป็นข้อความเพื่อประสบการณ์การใช้งานที่สะดวกยิ่งขึ้น Copilot ใน Microsoft Edge เปรียบเสมือนผู้ช่วย AI อเนกประสงค์บนปลายนิ้ว ที่พร้อมช่วยเหลือคุณในหลากหลายงาน ไม่ว่าจะเป็นการสรุปเนื้อหาเว็บ การเขียนข้อความและอื่นๆ อีกมากมาย Copilot ใน Microsoft Edge ช่วยให้คุณใช้งานอินเทอร์เน็ตได้อย่างสนุก และมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น